ร้านนี้ครับเห็นเป็นร้านเล็กๆนะฮะธรรมดาแต่ว่าความอร่อยไม่ธรรมดาครับเขาบอกว่าระดับภัตตาคารนะฮะกินครั้งแรกนี่แบบตะลึงเลยนะครับต้องถ่ายภาพและเก็บบรรยากาศให้ชมกันเลยนะอยากแนะนำมากๆเพราะว่าอร่อยจริงนะครับถ้ามาเที่ยวสุโขทัยนะฮะแนะนำเลยร้านล้งสุดซอยนะฮะ เป็นชื่อที่เราเรียกกันนะครับในสุโขทัยนะครับ ก็ร้านตั้งอยู่ในซอยเลอไทยนะฮะบนถนนจรดวิถีท่อง ปากซอยนี้จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับแล้วก็เข้ามาสุดซอยเลยซอยนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับติดกับแม่น้ำยมนะฮะปากซอยเนี่ย ก็จะเป็นแหล่งเกสต์เฮาส์ที่ชาวต่างชาตินิยมนะฮะแถวนี้เลย นี่ครับอาหารของเรานะครับอันนี้เป็นราดหน้านะครับ ราดหน้าที่ไม่ใช้เส้นนะครับแต่ใช้เกี๊ยวทอด แล้วก็คนสุโขทัยก็จะกินแบบนี้นะคือกินกับซอสพริก ถ้ามาที่สุโขทัยนะครับแนะนำเลยกินราดหน้าต้องใส่ซอสพริกนะฮะเพราะว่าเป็น วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคนสุโขทัยก็กินกันแบบนี้นะฮะ แล้วมีมีอีกหลายเมนูนะที่น่าสนใจมากนะของร้านล้งสุดซอยเนี่ยที่เราไม่ค่อยเห็นตามร้านแบบ ตึกแถวทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีแค่ผัดซีอิ๊วราดหน้าเท่านั้นนะฮะยังมี ข้าวผัดหนำเลียบไข่ซาลาเปานะฮะ ขนมจีนไหหลำกุ้งผัดพริกแจ่วนะครับนี่นะฮะ อันนี้เป็นผัดซีอิ๊วนะครับ
ตรงนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ที่ไหนนะฮะ ไม่ได้มานี่ครับ ไม่แน่ใจลุงโทษนะครับลุงครับลุงขายกี่เปิดขายกี่โมงอะครับ
ฮะ
ร้านนี่เปิดกี่โมงครับ
ขายสองโมงเช้าบ่ายสามเก็บ
โอเค เมนูชื่อว่าไข่ซาลาเปานะครับ ทำไมมันถึงซาลาเปาครับ
ต้องต้องผ่า
หน้าตามันเหมือนซาลาเปาอะ
อยากรู้ว่าข้างในเป็นไข่เจียวหรือเปล่า หรือว่ายัดไส้อะไรหรือเปล่านะครับ เฮ้ยไส้ซาลาเปาเปล่ามีหมู ต้องอยู่ตรงกลางดิ อุ้ยจริงครับนี่ครับ
นี่ของใคร
อุ้ย อืมไอร้อนไอร้อน
หมดแล้วแม่
เลนจัดเลยครับ ไข่ซาลาเปา
นี่ฮะผ่ากลางให้ดูนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะเนื้อ
ที่ภัตตาคาร
สุกทั่วเลยนะครับ
มันมันต้องยืนเก่ง ก็
น้ำแข็งไหมคะ
หนำเลียบนะครับแล้วหนำเลียบอยู่ไหนครับ
จานนี้ครับ จานนี้ก็อร่อยนะครับ ข้าวผัดหนำเลียบ
อ๋อนี่เม็ดเล็กๆนี่เหรอ
ไม่ไม่เป็น
นี่นี่
ไม่ได้หากินง่าย
ฉีก
นั่น
นะครับ
อันนี้
ไงเออใช่ใช่ใช่
ข้าวผัดหนำเลียบเนี่ย
หนำเลียบเป็นเม็ดกลมๆเอ้ยเม็ดลีลี
เดี๋ยวช่วยกินด้วย
เม็ดลีลีสีดำๆเนี้ยอันนี้คือเนื้อมัน เนื้อมันจะเค็มๆ
ข้าวผัดหนำเลียบ ที่นี่นี่เมนูไม่เมนูไม่ธรรมดาเนี่ยเพราะว่าแต่ละเมนูสวยๆทั้งนั้นเลย น่ากินหมดแถมอร่อยทุกอย่าง ให้ดูเมนู
ยายยกน้ำแกงไหมจ๊ะ
ชื่อร้านอาหารโทนต้นตำรับจังหวัดสุโขทัย หรือว่าเรียกว่าร้าน เฮียล้งสุดซอยครับ
อ่า มาดูคุณลุงเขาทำอาหารบ้างนะครับ นี่ครับ ก็ทำด้วยเตาฟืนเนี่ยครับ
โกยนี่แปลว่า
ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับ
โกยก็ไก่ครับ
แล้วสี่
กำลังทำโก๊ะซิหมี่ครับตอนนี้
เซก็มี
อ๋อใช่ โก๊ะซิหมี่นี่ก็ถือว่าเป็นอาหารสุดยอดของร้านเขาอีก
เดี๋ยวดูได้ใส่เครื่องปรุงสิบกว่าอย่าง รสชาติมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เมนูหนึ่งนะครับที่ที่ต้องลองมีคน
ใส่อะไรมั้ย
ขี่จักรยาน
ฮะ
อ่า มอเตอร์ไซค์มาซื้อเลยนะครับ
ผมเหรอ
สั่งกินประจำนะฮะ
ก็ใส่ไก่ใส่กุ้งใส่ลูกชิ้นไงจ๊ะ
เตาถ่านนะจ๊ะ
เตาถ่าน สุโขทัยมีร้านผมเจ้าเดียว
ก็กินไปได้หลายจานนะฮะ ถึงจะแบบ ลองสัมภาษณ์คุณลุงดูนะ เพิ่งมารู้ว่าคุณลุงแต่ก่อนเนี่ย สมัยก่อนเป็นเชฟในภัตตาคารมาก่อนนะฮะ อยู่โรงแรมมาก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยถึงได้ออกมาเปิดร้านของตัวเองนะครับ อยู่ที่สุโขทัยนี่แหละ อร่อยจริงๆนะฮะ ถ้าใครไปนี่ พลาดแล้วจะหาว่าไม่เตือนนะฮะ สุดยอดมากนะครับร้านนี้ ไม่น่าเชื่อ แต่ว่าฝีมือนี่ระดับ เชฟภัตตาคารเลยนะฮะ อาหารสวยทุกจานนะฮะ สุดยอดจริง
ยายยกของด้วยจ้า
โกซินหมี่ครับ อันนี้คือที่บอกว่าจานละร้อยใช่ไหมครับจานละร้อย
จ้ะ ยังมีขนมจีนทรงเครื่องไหหลำก็อร่อยนะคะ
โอ้ยต้องวันหลังมาต่อใหม่ตอนนี้อิ่มมาก